ทำไมต้องเป็น BMC นะครับสำหรับรถซูเปอร์ไบค์นะฮะที่กำลังมองหากรองอากาศแต่งดีๆสักอันนะฮะวันนี้ Zipper Biker เรามาแนะนำนะครับตัวกรองอากาศนะฮะ BMC Made in Italy นะครับเราจะมาดูกันว่ากรองอากาศ BMC เนี่ยมันดียังไงแล้วทำไมลูกค้าต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อ BMC ข้อดีจุดแรกเลยนะครับเราจะมาฟังจากปากโชติกัน
โอเค
โยนเลย
อ่าโอเคครับ ก็ตัวกรอง BMC เนี่ยนะครับ จะมีหน้ากว้างของแผ่นฟิลเตอร์เนี่ย
ครับ
กว้างเป็นพิเศษนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของ
อืม
Air Flow นะครับผมอ่าอากาศที่จะไหลเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยในห้องเผาไหม้เนี่ยได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับผม
ครับ ก็คือให้กรองมาเต็มๆคุ้มกับราคานั่นเองนะครับในส่วนของข้อดีของ BMC นะครับอย่างที่สองก็คือตัวกรอง BMC เนี่ยฮะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับในช่วงของชั้นที่สี่ที่ห้านะครับจะเป็นผ้าคอตตอนนะฮะส่วนในชั้นที่หกที่เจ็ดเนี่ยครับผมจะเป็นตัวเนื้อลวดถักนะครับลวดถักเนี่ยครับดียังไงครับพี่โชติ
อ่าอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างของตัวแผ่นฟิลเตอร์เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับผม
ครับ ครับ
อันดับที่สองก็จะเป็นในเรื่องของป้องกันเศษหินเศษดินเศษทรายกิ่งไม้ที่มันเป็นของแข็งเนี่ยหรือว่าวัสดุมีคมหรือว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับจะเข้ามากัดแผ่นฟิลเตอร์ของเราได้นะครับตรงนี้ครับผม
อืม อืมก็คือป้องกันพวกหินต่างๆที่จะวิ่งเข้ามาในตัว Airflow ของรถนะครับถ้าเกิดว่าเจอหินหนักๆเนี่ยเศษหินคมๆหรือว่าพวกเกล็ดกิ่งไม้คมๆเนี่ยที่มันแข็งๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวลวดเนี่ยขาดได้ถ้าเกิดว่าลวดนั้นแบบมีรอยต่อส่วนของ BMC เนี่ยจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับผมเป็นลวดที่มีความเสถียรมีเว็บของลวดค่อนข้างเข้ากันทั้งหมดของฟิลเตอร์นะครับผมและในตัวของผ้าเนี่ยครับ BMC เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรฮะ
อ่าข้อดีของผ้า BMC ใช่ไหมครับก็จะเป็นผ้าที่ทำจากผ้าคอตตอน
ครับ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าฝ้ายนั่นแหละมันก็จะมีความหนาเนี่ยห้าชั้นนะครับผมแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีสารเคลือบพิเศษนะครับผมซึ่งจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตพอมีฝุ่นมีละอองเข้ามาเนี่ย
ครับ อ่าผ้า ห้าชั้น ครับ อืม
ตัวไฟฟ้าสถิตก็จะทำงานดูดจับสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนี่ยให้อยู่ในกรองนะครับไม่ให้มันไหลผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์
ครับ ก็คือมันจะเหมือนแม่เหล็กดีๆนี่เองที่จะแบบดูดฝุ่นที่วิ่งเข้ามาหากรองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวกรองเนี้ยสามารถกรองได้เล็กสุดเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่า อ่าก็จะอยู่ที่ราวเจ็ดไมครอนนะครับหรือว่าเล็กเท่ากับเซลล์เม็ดเลือดขาวครับซึ่งอันเนี้ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอยู่แล้ว
ก็คือละเอียดมากๆกรองฝุ่นได้แบบละเอียดยิบเลยนะฮะแอน
ใช่
Ant-Man เข้าได้ไหม
Ant-Man เหรอครับก็อาจจะได้นะแอนแมน
<laughs> Ant-Man โอเคครับหลังจากเปลี่ยนกรองไปเนี่ยครับอะไรที่จะแบบเรารู้สึกได้ทันทีเลยครับ
สิ่งที่จะรู้สึกได้ทันทีเลยก็คือนะครับมันช่วยอาการแก้รถสะอึกรถสะดุดนะครับผมสำหรับรถที่เปลี่ยนท่อมาแล้วเนี่ยยิ่งต้องเปลี่ยนเป็น
อืม
BMC เลยครับผมเพราะว่า
ครับ
Air Flow ของมันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นช่วยลดอาการรถสะอึกได้นะครับใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่หายเนี่ยอาจจะต้องมีการจูนเพิ่มเติมนะครับ
ลดสะอึกได้อ่า รถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถทางของผมเองนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับอาการของผมที่เจอก็คือไม่ว่าจะรอบสูงรอบต่ำก็จะมีเรื่องของการสะอึกสาเหตุมาจากอากาศเข้าไปในกล่องเผาไหม้นะครับกล่องจุดระเบิดเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเราเลยต้องมาเปลี่ยนตัวกรองอากาศ BMC เพื่อทำให้การจุดระเบิดดีขึ้น อ่านะฮะในส่วนของข้อดีของ BMC นะครับ อีกข้อหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือการรับประกันนะฮะถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร เอาจริงๆแล้วก็ตลอดชีพนะเชื่อนะว่ามีใครคนไหนใช้รถได้ถึง
ใช่
หนึ่ง ล้านกิโลเมตรนะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งนะครับกรอง BMC สามารถถอดออกมาล้างและเคลือบใหม่ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมกรอง BMC นะครับจะเป็นกรองที่เป็น โอ อี เอ็ม ให้สำหรับรถซุปเปอร์คาร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Ferrari นะครับเป็น Porsche ยานยนต์ต่างๆนานาที่อยู่ในระดับโลกนะครับหรือว่ายานอวกาศตัวนี้ BMC เขาจะเป็น โอ อี เอ็ม ให้เขาเลยนะฮะกรอง BMC นะจะอยู่ในรถแข่งระดับโลกแทบทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็น MotoGP World Superbike หรือสนามแข่งต่างๆนะครับจะเห็นกรอง BMC อยู่ในรถแทบทุกคันเลยนะฮะในส่วนของราคา BMC ยังไงทักสอบถามแอดมินได้นะครับว่าของรุ่นไหนราคาเท่าไหร่บอกเลยว่าคุ้มกับราคาที่จ่ายแน่นอนนะครับวันนี้ผมเหลียง Zipper Biker แล้วก็
ช่างโชว์ Zipper Biker ครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งกันว่าช่างเราติดตั้งยังไงบ้างไป